กราบสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนั้นพ่อนันอีกแล้วนะครับเฮามา หากินข้าว
สวัสดีค่ะ
กินข้าวครับพี่น้องกินข้าวมาเด้อ
มาแล้วค่ะกินข้าว
กินข้าวนำลูกสาวฟ้าใสครับมื้อนี้ นี่หลายกินข้าวมันใหญ่มันจะได้แข็งแรงไวๆเศร้าไข่ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นไข่อยู่3มื้อ ไข่ตั้งมื้อเปิดวงหมดเด้อนั่นบ่
ใช่ค่ะ
มาพ่อ กินข้าวมา เข้ามาเข้ามาอย่าทายใหญ่ปานนั้น เข้ามา โอ้ยพี่น้องอ่อมไก่มื้อนี้แม่ครัวอ่อมไก่สุดแซ่บเลยครับแซ่บมาก ป่นปลาทูก็มี
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มา นี่หยังหั่น ปัดกล้องกันหั่น ไม่อยากเป็นดาราป่ะ
เอาขึ้นก่อนก็เห็นเจ้าอยู่อำเภอสีชมพู แล้วที่แล่นไปแล่นมาครับ
ไปไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ย ตามภาษาคนบ่มีเวียก เมื่อคืนไปเก็บบรรยากาศ อยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีเน็ต มื้อนี้เอาโทรศัพท์ไปแก้แล้ว
ฉันตำเองนะเนี่ย บอมันหวาน
เอาโทรศัพท์ไปแก้เอาอันนี้ไปแก้
เชื่อม เชื่อมบักฮุง
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆๆอ่อมไก่นะครับ ไว้สิมา ลืมหอดพัดลมเอาพัดลมวางไว้อย่างดี อ๋อ
ตามหวานบักฮุงมันบ่เนี่ย <laughs> เออเสียมบักฮุง
เชื่อม คือก้อยบักม่วงนี่ล่ะ
ตั้งจังไง นี่
มาพี่น้องมาแซ่บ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 
หมู หมูหมูมาหมา เอ้า
กินข้าวแลงก่อนทำการแสดงครับ
ฝนตกเว้ยเขาบ่ได้เข้ามาพี่เนาะป้าฝนตกเปียกเลยเด้เฮาน่ะ ถ้าผีค่อยยังค่อยเข้ามา
เอาโทรศัพท์ไปแก้สองมื้อเขาก็แล้วเมื่อวานก็ไปเที่ยนึงบ่แล้ว
มันเป็นหยัง
มันเป็นกระพึบกระพึบกระพึบนะเวลาถ่ายคลิปน่ะ
แสดงว่าจอไฟมันนั่นเด้
ตอนถ่ายนี่ว่าเป็นหยังแต่พออัพลงช่องน่ะมันเป็น ก็เลย
เพราะว่า
ไปถามผู้เชี่ยวชาญเขาว่ามันเป็นนำซอฟต์แวร์ Android ระวังบั๊กมัน นั่น แล้วเขาเลยมาแก้ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอีกก็ให้อัพแบบบ่ต้องใส่ แอป YouTube ให้เข้าไปในช่องเลยว่าซั่น มาแก้ซอฟต์แวร์มาอัปเดตซอฟต์แวร์อีก ก็เลยดีขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง เบิ่งให้แหน่เด้อถ่ายอันใดก็ได้
หมูกับหวานตำบักหุ่งหวาน เอามีเนี่ยคือเนี่ยมาแบบ
ป่นปลาทู
นี่โพด
ป่นปลาทูหมู่เขาเฮ็ดขายเขาส่งมาให้ซิมเบิ่งนะ กระป๋อง
ค่อยอยู่ล่ะ
ป่นปลาทูใส่กระป๋อง แต่บ่มีผัก แซ่บๆพี่น้องมาเด้อ
แม่ เก็บกล่อง
ไหนแก้วบองกินน้ำนะ
มามาแม่ เริ่มมืดแล้ว
ป้า
โอ้ฉันนึกว่าแก้วปลาทู
มันใช่ปลาทูเหรอเนี่ย
ปลาทู บ่มันแจ่วบองเด้
ปลาทูใส่
แจ่วปลาทูแหมแต่เขาเฮ็ดเป็นกระป๋องมา
ใช่ไหม
ฮะ
คุยเอาพยายมแล้วจำแล้วมาถือเราต้องคุยเอา
แก้วบองเลยอ่ะ
คุยเอาอย่าจำ
มันปลาทูล่ะปลาทูแคนนะ ปลาทูแคนเราจำไหมปลาทูแคน จำแบบแค้นๆอ่ะมาใส่น้ำอ่ะ ขออนุญาตเด้อ
ตักออกใส่ฝาก็ได้แต่ฝามันอยู่ไสเนี่ย
พอค่ะ
อุ้ยหอมแห้งเลยวะ
แบบ เหมือนปลาแห้งเลย
ปลาทูน่ะ ต้องมีผัก
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวครับ
ก่อนจะลงแล้วเด้อ
เจ้าคือตาดีแต่ว่าข่อยเป็นสีชมพูมั้ง
ไปยังของสีชมพู
ไปกับไปบ่คือ
หึ
ไปกับไป
สีชมพูอ่ะ
เมื่อคืน เรื่องมือนี่
เมื่อคืน
เบิ่งมาล่ำบ่
เราได้เห็นเจ้าอยู่ละข้างห้องน้ำกับผู้เบา
ฮะ
โอ้ยแล้วแซวออกไปสั่นละ
ข่อยบ่เคยไปหน้าห้องน้ำเทื่อเมื่อคืนข่อยบ่ได้ครับข้างก็บ่ได้ย่างหะ
ค้าง ไปโพดเห็นอยู่
บ่ไป
กับผู้เบาสักหน่อย
บ่ไป เฮ้ย
กรอบนี่แม่
ฉันไม่ได้ไปเด้อจ้า
อาจยอมรับแน่ไปหยังก็ได้
ไม่ได้ไป คันไปก็ว่าไป
เอาว่องไหนสีชมพูมาขึ้นน่ะ
ฮะ
ว่องไหน
คนหลายคักหลายแน่เมื่อคืน
ว่องไหน
ช่วงหนึ่ง
เอ้าคนว่าตกห้ามเดี๋ยว
ตกเขาก็เล่น
เอ้าตกหัวคำเนาะห้องห้อง
10 นาทีตก10 นาทีตกจนสอดแจ้งเลยเมื่อคืน
บอคำนักดนตรีมีนะใครอยู่ มีอย่างเป็น
โอ้ยคนเต็มเดิน
เขาจะฝากว่าไข่อะไรจะพาไปให้กินด้วยเหรอไข่นอน ส้ม
โอ้ยตำบักหุ่งเชื่อมบักหุ่งพี่น้องเอ้ยนะ อ่อมไก่ ป่นปลาทูตำบักหุ่ง
ลมไก่เลย
อ่อมกระดูกไก่
ให้กินกับผักสดเนาะ
พระเอก กินข้าว มาพระเอกกินข้าวน้ำนางฟ้า
ก็ยังเขาบอกเขาบอกกินหรอก
เอาเอกท่านได้ไปคลิปเอก
บ่ มันหอดครับ อีกครึ่งชีวิตนาที
เด้ไปคัสรูมนี่เด้
หายหมดแล้วตอนนี้เดินอ้อมเวทีหมดแล้ว
ไปสัมภาษณ์พ่อการไซส์บอกไป
เราบ่ให้สัมผัสง่ายๆเด้อน่ะ
เรากำลังสัมภาษณ์นั้นคนอยู่น่ะ
ยังไม่แท้
ช่างเจ้า
ช่างวันที่ 17สิไปทอดกฐินหนองบัวลำภู
คนกลางเตะมันบ่เข้าใจ แต่ว่าโทรมาเขามันมีสิ่งมันมาจองไว้ว่าเออไว้ว่างไว้เอาอย่างว่างไว้ว่าคือ เออ เขาก็ตกมาเขาจังนี่ของดู
แต่เป็นหนังมาเด้อมาเด้อมาเด้อของเขา
จ้ามากินข้าว
มา ติดอยู่เฮาคาถ่ายคลิปอยู่ เลยบ่ได้รับมากินข้าว ป่นปลาทูยังเนี่ยมา ไข่ยังย่ำนี่เลยเนี่ย
ไข่ก็ไข่หลายอากาศเปลี่ยน เขาว่าเขาเลย2 ทุ่ม ฮะ2 ทุ่ม
3 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งบ่
เห็นในสวนบาบาจังมันบาไป เป็น3 ทุ่มละ
ครับพี่น้องก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้มากินข้าวแซ่บ
ดูบุญละเพราะว่า
สวัสดีครับ